อืม อืม ไล่หน่อยแมงวันอ่ะ <laughs> เพื่อนเขาไล่ให้อยู่ในจอ อืม อืม อร่อย อร่อยค่ะ <laughs> คำนี้ให้คุณน่านนคร คุณน่านนครจ๋า คำนี้ให้คุณน่านนครค่ะคำใหญ่ๆเลยเอาพริกลูกโดดใหญ่ๆให้คุณน่านนคร <laughs> อืมคำนี้ให้คุณน่านนครนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ นี่คือยานะคะนี่คือยานะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทานเข้าไปค่ะ จะทานสุกก็ได้จะทานดิบก็ได้ ลูกกระเจี๊ยบนะคะลูกกระเจี๊ยบ จะออกเหนียวเหนียวหน่อยนะคะข้างใน เราต้องทานอาหารให้เป็นยาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อืม กินอย่างเดียว ฝูงบินต่ำเยอะๆค่ะพี่น้อง ฝูงบินต่ำเยอะมาก อืม อร่อย เพื่อนๆจ๋าอย่านั่งมองยายเล็กกินอย่างเดียว ลงมาเลยค่ะลงมาเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากค่ะอาหารมื้อนี้อร่อยเลย อืม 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 ไส้กรอก อร่อย ทั้งอร่อยทั้งเผ็ดค่ะพี่น้องขอร้องไห้ได้ไหม ขอร้องไห้ได้ไหม อืม เผ็ดเผ็ด <laughs> เผ็ดเพราะพริกลูกโดด ยายเล็กใส่พริกลูกโดดเยอะไป เผ็ดมาก อร่อย คุณวินนี่ มาค่ะคุณวินนี่ค่ะ ยำไข่มดแดง อาหารชั้นสูง เกือบมาไม่ทันแล้ว เกือบมาไม่ทันแล้วค่ะคุณวินนี่นี่นี่ ยังพอได้กินอยู่ยังพอได้กินอยู่ อุ้ยมาเด้อ มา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  อาหารชั้นสูง ยายเล็กก็ให้เสร็จเดี๋ยวนี้เองโอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้กินจวนจะหมดแล้วกินหมดไปครึ่งนึงแล้วอ่ะ ขอบคุณนะคะคุณวินนี่แซบจ้าแซบแซบ แซบเลย อือหือ เป็นอาหารชั้นสูงที่หากินยากเนาะคุณวินนี่เนาะ คนหาก็หายาก <laughs> คนกินก็กินยากเพราะกลัวมดกัดปาก <laughs> แซ่บค่ะ แซ่บเลย อืม นี่ค่ะนี่ค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ กินพริกลูกหยอดไปด้วยอืมอืมอืม อืม